สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระราชนิพนธ์ไว้ในหนังสือความทรงจำในการตามเสด็จต่างประเทศทางราชการไว้ว่า
นับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เป็นต้นมา เมื่อข้าพเจ้ามีอายุเพียง สิบเก้า ปี ได้ตามเสด็จพระเจ้าอยู่หัวกลับมาเมืองไทย พร้อมด้วยลูกสาวคนโต ซึ่งมีอายุยังไม่ถึงขวบครั้งนั้นแล้ว จนมีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ข้าพเจ้ามิได้เคยย่างกรายออกไปจากบ้านเกิดเมืองนอนอีกเลย ทั้งนี้เพราะพระเจ้าอยู่หัวทรงตั้งพระทัยไว้อย่างแน่วแน่ว่าจะไม่เสด็จออกนอกประเทศ ถ้าไม่ทรงมีเหตุที่สำคัญพอ ในฐานะที่ทรงเป็นพระประมุขของชาวไทย สมควรที่จะประทับอยู่ในบ้านเมือง เพื่ออยู่ใกล้ชิดกับราษฎรของท่านให้มากที่สุด
คืนวันที่ สิบสาม มิถุนายน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีกระแสพระราชดำรัสอำลาประชาชนทางวิทยุกระจายเสียงและโทรทัศน์ เนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐอเมริกาและยุโรป มีใจความดังนี้ การไปเมืองต่างประเทศคราวนี้ก็ไปเป็นราชการแผ่นดิน เป็นการทำตามหน้าที่ของข้าพเจ้า ในฐานะเป็นประมุขของประเทศเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าในสมัยนี้ประเทศต่างๆไม่ว่าใหญ่หรือเล็กก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่เสมอ จะว่าชนทุกชาติเป็นญาติพี่น้องกันก็ว่าได้ จึงควรพยายามให้รู้จักนิสัยใจคอกัน ทั้งผูกน้ำใจกันไว้ให้ดีด้วย ในการไปเยือนประเทศต่างๆ ข้าพเจ้าก็จะแสดงต่อประชาชนของประเทศเหล่านั้นว่าประชาชนชาวไทยมีมิตรจิตมิตรใจต่อเขาและข้าพเจ้าจะพยายามเต็มที่เพื่อให้เขารู้จักเมืองไทย และให้เกิดมีน้ำใจดีต่อชาวไทย ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและสหรัฐอเมริกายาวนานมาตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก เมื่อประธานาธิบดีแอนดรูว์แจ็กสันได้ส่งเอกอัครราชทูตเดินทางมายังสยาม พร้อมนำสิ่งของหลายอย่างมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รวมถึงดาบฝักทองคำที่ด้ามสลักเป็นรูปนกอินทรีและช้าง การเสด็จพระราชดำเนินเยือนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในครั้งนี้ เกิดขึ้นจากการกราบบังคมทูลเชิญของประธานาธิบดีไอเซนฮาวห่างจากการเสด็จพระราชดำเนินเยือนของรัชกาลที่ เจ็ด ถึง สามสิบ ปี
อันนั้นก็เป็นการแสดงถึงความใกล้ชิดแน่นแฟ้นอย่างชัดเจน เพราะว่าผู้นำประเทศที่จะได้รับการ เชิญ จาก สหรัฐบ่อยๆเนี่ยคงมีไม่มาก ในช่วงนั้นก็แสดงถึงความใกล้ชิดอย่างชัดเจน การที่พระองค์ท่าน ได้รับการกราบบังคมทูลเชิญ ให้เสด็จไปแสดงสุนทรพจน์ ต่อหน้าที่ประชุมร่วมเนี่ยก็ถือว่าเป็นการแสดงการยอมรับประเทศไทย เป็นการถวายพระเกียรติ แล้วก็เป็นการแสดงชี้ให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด อันนี้ก็ต้องถือได้ว่า พระองค์ท่านก็เป็น ตัวแทนประเทศไทย ที่ได้ รับเกียรติอาจจะ ก่อนหน้าประเทศอื่นๆอีกไม่รู้กี่ประเทศที่เราเห็นว่ามีการได้รับเชิญไปกล่าวในระยะหลังๆ แต่ของไทยเนี่ยพระองค์ท่าน ได้รับการถวายพระเกียรติเนี่ยมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสาม แล้ว
ปี สองพันห้าร้อยสาม ยุคที่ประเทศไทยยังเป็นเพียงประเทศเล็กๆบนแผนที่โลก ประเทศไทยยังไม่เป็นที่รู้จักหรือเป็นเป้าหมายของนักเดินทางต่างชาติเหมือนในปัจจุบัน การเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศตะวันตกของพระมหากษัตริย์หนุ่มที่มีพระชนษาเพียง สามสิบสอง พรรษา และสมเด็จพระราชินีที่มีพระชนษาเพียง ยี่สิบเจ็ด พรรษา จึงถือเป็นพระราชภารกิจที่หนักหนาไม่ใช่น้อยและต้องทรงแบกรับพระราชภารกิจนี้ยาวนานกว่า หก เดือน วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสาม ประชาชนจำนวนมากต่างไปเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จกันอย่างเนืองแน่นตลอดเส้นทางตั้งแต่พระราชวังสวนจิตรลดาจนถึงสนามบินดอนเมือง ครั้นถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาที เครื่องบินพระที่นั่งได้เคลื่อนออกจากท่าอากาศยานดอนเมืองมุ่งหน้าสู่รัฐฮาวาย อันเป็นรัฐแรกที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการ มลรัฐฮาวายตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกมีทั้งหมด แปด เกาะ ศูนย์กลางแห่งความเจริญของฮาวายอยู่ที่เกาะโออาฮูที่มีเมืองหลวงชื่อว่าโฮโนลูลู วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสาม ที่สนามบินของฐานทัพอเมริกัน ทางการสหรัฐอเมริกาได้จัดพิธีรับเสด็จอย่างสมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปฏิสันถานอย่างเป็นกันเองกับผู้แทนหนังสือพิมพ์ในฮาวายที่มาเฝ้ารับเสด็จ ทำให้หนังสือพิมพ์ในโฮโนลูลูต่างเสนอข่าวชื่นชมในพระราชจริยวัตรเป็นอย่างมาก วันที่ สิบห้า มิถุนายน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินยังฐานทัพเรืออ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ ทรงลงเรือดำน้ำของกองทัพเรือ ประทับในห้องบังคับการและทรงบังคับเรือด้วยพระองค์เอง การที่ฮาวายตั้งอยู่ห่างจากชายฝั่งสหรัฐอเมริกาประมาณ สามพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร ทำให้เกาะนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของสหรัฐอเมริกา เพราะเป็นจุดต่อระยะในการส่งเรือรบเข้าเอเชีย โดยเฉพาะอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในภูมิภาคแปซิฟิก ทุกวันนี้กองเรือหน่วยบัญชาการภาคพื้นแปซิฟิกของสหรัฐอเมริกายังตั้งอยู่ที่นี่ จากนั้นทอดพระเนตรการยิงอาวุธจรวดขนาดใหญ่ของทหารอเมริกัน ในช่วงบ่าย พระองค์ทรงเป็นประธานการสวนสนามที่ฐานทัพอากาศกาเนโอเฮ ที่มีทหารนาวิกโยธินกว่า ห้าพัน นาย เดินสวนสนามผ่านพระที่นั่ง และมีเครื่องบินขับไล่ไอพ่นจำนวน สามสิบสอง ลำบินผ่านพระที่นั่ง เพื่อถวายความเคารพอย่างสมพระเกียรติ ในคืนเดียวกันนี้ นายวิลเลียม เอฟ ควิน ผู้ว่าการรัฐฮาวายอิ และภริยาได้จัดงานเลี้ยงถวายพระกระยาหารค่ำ ณ จวนผู้ว่าที่ชื่อว่าวอชิงตันเพลส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานหีบบุหรี่ถมทองนี้แก่นายวิลเลียม เอฟ ควิน ปัจจุบันสมาชิกในครอบครัวยังคงเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี แม้จะล่วงเลยมากว่า ห้าสิบ ปีแล้วก็ตาม
Borders of the state, which show heterogeneous
ค่ำคืนนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงคลาริเนตร่วมกับวงดนตรีดิกซี่แคทในเพลง Blue in B Flat และ Black Home Indiana บรรดาแขกที่มาร่วมงานต่างชื่นชมในพระปรีชาสามารถด้านการดนตรี
We had a dinner, and we had it out on the lanai. And I don't know exactly, it was a pretty big crowd. I guess we had maybe, maybe a hundred people. And, um, uh, we had an orchestra that came to, a small group of musicians that came to entertain. And we knew that the, um, that His Majesty, it was a trumpet, wasn't it he played? Was, and so Mister Governor Quinn had the band leader bring an extra mouthpiece in case we could get His Majesty to, to play for us. So, uh, during dinner, he turned to Her Majesty and he said, do you think that, um, that, uh, that His Majesty would play music for us tonight? And, um, she looked at him and she said, well, he might if you'll sing. <laughs> And so, so he did, and Bill sang, and, and everybody was so happy and lighthearted, and it was a wonderful, wonderful, uh, party. It was very, very lovely.
วันที่ สิบหก มิถุนายน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินยังพระราชวังอิโอลานี ซึ่งเป็นพระราชวังแห่งเดียวในสหรัฐอเมริกา พระราชวังแห่งนี้สร้างขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า โดยกษัตริย์กาลาอัว สร้างเสร็จได้ สิบเอ็ด ปี ฮาวายก็ตกเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐอเมริกา ในปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินเยือนพระราชวังแห่งนี้ ถูกใช้เป็นสำนักงานของผู้ว่าการรัฐ และเป็นที่ประชุมสภานิติบัญญัติของรัฐ ปัจจุบันเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์สำหรับผู้สนใจทั่วไปจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินยังพิพิธภัณฑ์บิชอป ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ตามชื่อของผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์คือนายชาริสบิชอป ถือเป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมข้าวของเครื่องใช้ทางวัฒนธรรมของชาวโพลินีเซียนไว้มากที่สุดในโลก และจัดแสดงเกี่ยวกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวโพลินีเซียน และชาวฮาวายในยุคแรกๆไว้อย่างน่าสนใจ ทั้งสองพระองค์ได้ทอดพระเนตรสิ่งของต่างๆ อันแสดงถึงวัฒนธรรมฮาวายนอกจากสถานที่สำคัญของฮาวายที่ได้กล่าวมาแล้ว ทั้งสองพระองค์ยังได้เสด็จพระราชดำเนินยังพิพิธภัณฑ์ศิลปะแห่งโฮโนลูลู เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะที่ใหญ่ที่สุดในรัฐฮาวาย มีงานศิลปะของฮาวายและประเทศในแถบเอเชียแปซิฟิกจัดแสดงไว้เป็นห้องๆตามยุคสมัย มีงานศิลปะมากกว่า ห้าหมื่น ชิ้นจัดแสดงภายในอาคารเล็กๆแห่งนี้ แม้ฮาวายจะมีชื่อเสียงไปทั่วโลกในเรื่องความงดงามของชายหาดและท้องทะเล ซึ่งถือเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่ได้รับความนิยมมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลก ตลอดระยะเวลาสี่วันที่ประทับบนเกาะอันสวยงามแห่งนี้ ด้วยหมายกำหนดการที่อัดแน่นตลอดทั้งวัน ทำให้ทั้งสองพระองค์แทบไม่มีเวลาพักผ่อนเลย ทั้งๆที่โรงแรมที่ประทับคือโรงแรมรอยัลฮาวายเอียนจะอยู่ติดกับชายหาดไวกิกิอันเลื่องชื่อก็ตาม